วันนี้มากับผลงานล่าสุดนะคะ คลิปเมื่อสักครู่จาก TikTok ค่ะ ติดตามดูได้ เคล็ดลับนิดหน่อยในการจัดตะกร้านี่นะคะ ก็คือการลองด้วยโฟมค่ะ เพื่อนๆทำแบบนี้ใช่ไหม เหมือนกันหรือเปล่า แล้วก็จัดวางในสิ่งที่อยากจะโชว์ก่อนนะคะ ไอ้ประเภทพวงประเภทที่เป็นฝัก ประเภทที่มันจะต้องอยู่รวมกันเป็นกระจุกแบบนี้ค่ะ อย่างองุ่นแล้วก็กล้วยอย่างเงี้ยค่ะ จัดวางก่อน แล้วเราก็ค่อยตามผลงานอันอื่นออกมา แล้วก็เลือกใช้สีด้วยนะคะ ใช้สีที่ทำให้อีกต่างฝ่ายต่างเด่นซึ่งกันและกันค่ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับในการจัดตะกร้านะคะ อันนี้โอวางองุ่นก่อน แล้วก็ตามมาด้วยอย่างอื่น อันนี้เป็นผลไม้มงคล 9 ชนิดค่ะ เชอรี่ ส้ม แก้วมังกร แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นแอปเปิ้ลสีเขียวนะคะ เพราะว่าเราอยากให้สีมันโดดเด่นค่ะ แล้วก็มีสาลี่แอบอยู่เล็กน้อยนะคะ มีชมพู่ เพื่อนๆใช้ความช่างสังเกตนะคะ ในการปั้นงาน วันนี้โอโชว์ผลงานเฉยๆ แต่ก็บอกเคล็ดลับด้วยค่ะ ให้ช่างสังเกตว่าลูกองุ่นหรือว่าลูกส้มมันมีความกลมความแป้นความแตกต่างกันยังไง ทั้งๆที่ทุกอย่างนี้มันขึ้นต้นด้วยรูปกลม รูปทรงกลมเหมือนกันทั้งหมดค่ะ แต่เวลาปั้นออกมาแล้วมันก็จะแตกต่างกัน อันนี้โอเลือกใช้สีที่ฉูดฉาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องการความโดดเด่น ถ้าเพื่อนชอบสีพาสเทลนะคะ โอแนะนำว่าควรจะเป็นสีที่แตกต่างกัน อย่าระบายสีให้มันเป็นโทนเดียวกันนะคะ เพราะว่าผลไม้ของคุณจะแยกกันไม่ออกเลยว่าลูกอะไรเป็นลูกอะไรค่ะ ซึ่งโอเคยผิดพลาดแบบนี้มาแล้วนะคะ ก็เอามาฝากบอกกัน อันนี้คือตะกร้าที่ทำให้เกิดตะกร้าแรกนั่นนะคะ พอโอปั้นอันนี้แล้วลูกค้าติดใจลูกค้าก็เลยบอกว่าขอแบบเดิมได้ไหม แต่การจัดวางอาจจะเป็นคนละรูปแบบค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้สั้นนิดนึง เพราะว่าโอมีเวลาในการอัดคลิปน้อย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ และกลับมาพบผลงานอันใหม่ ขอบคุณค่ะ
ຮູບຮ່າງໜ້າຕາກໍບໍ່ຫຼໍ່ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເພິ່ນໃຫ້ມາ ຖານະຄອບຄົວของอ้ายนี่นา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ น้องคนดีก็คงบ่มีวันที่จะมาสนใจ เพราะว่าอ้ายมันมีแต่หัวใจ เลยบ่มีคนใดเข้ามาสน ก็ย้อนว่าอ้ายมันจนละบ่มีไผสน อยากให้น้องเห็นใจ